มาดูฟีโน่กันนะครับ อาการตอนเข้ามา มีอาการเดินหอบในรอบต่ำ แล้วอันนี้ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับ ลองลองมาฟังเสียงรถกันดูนะครับว่าจะปกติหรือเปล่า ปกตินะครับ <coughs> ความเร็วรอบเครื่องยนต์คงที่ อุณหภูมิ ติดเครื่องมาก่อนหน้านี้ก็ สี่สิบ องศา ตอนนี้ติดเครื่องอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า องศา แรงดันบรรยากาศ แรงดันแบตเตอรี่ ก็ สม่ำเสมออยู่นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตำแหน่งเรือนลิ้นเร่ง แรงดันไฟฟ้า ปกติการฉีดน้ำมัน เวลาเร่ง ปกติครับ พร้อมส่งงานครับคันนี้